สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม A3 Still Alive นะครับ หลังจากตัวเกม update patch ใหม่ไปเนี่ย ผมมี content หนึ่งจะมารีวิวให้ดู นั่นก็คือตัวของป่าจันทร์ขจีว่า เป็น content ยังไง แล้วก็เราสามารถรับไอเทมอะไรจาก content นี้ได้บ้างนะครับผม อย่างแรกเลยในการจะเข้า dungeon ป่าจันทร์ขจีเนี่ย เราต้องไปเข้าตัวการผจญภัยทั่วไปก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันอยู่ทางซ้ายล่างนะ กดเข้าไปเลย ซึ่งในเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันมีระดับความยากอยู่ 3 ระดับ นั่นก็คือทั่วไปฝันร้ายแล้วก็อวสาน เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ย เราจะยังเล่นระดับฝันร้ายกับอวสานไม่ได้นะ เราจะต้องเล่นระดับทั่วไปก่อน เมื่อผ่านทั่วไปถึงจะไประดับฝันร้ายแล้วก็อวสานได้ตามลำดับนะครับ ซึ่งในแต่ละระดับนั้นเนี่ยของรางวัลที่ได้ก็จะแตกต่างกันไป เงินก็จะเพิ่มมากขึ้น EXP ก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ของที่เราอยากได้จากการลงดันป่าจันทร์ขจีจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวเหรียญครับ ซึ่งระดับทั่วไปเนี่ยเหรียญที่ drop จะเป็นตัวเหรียญทองแดงตัวนี้นะ ส่วนระดับฝันร้ายจะเป็นเหรียญเงิน แล้วก็ระดับอวสานจะเป็นเหรียญทอง ซึ่งเหรียญพวกนี้มันสามารถเอาไปแลกของในอีกหน้ากิจกรรมหนึ่งได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปเนาะ แล้วก็เจ้าตัวป่าจันทร์ขจีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะลงเมื่อไหร่ก็ได้ หรือลงตอนไหนก็ได้ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก แต่บอกว่า ไม่ใช่ว่ากดลงได้เฉยๆ มันจะต้องมีตั๋วถึงจะลงได้นะครับ ซึ่งแต่ละระดับนั้นน่ะก็ใช้ตั๋วต่างกัน โดยระดับทั่วไปเนี่ยจะใช้ตั๋วอยู่ที่ 1 ใบ ระดับฝันร้ายเพิ่มมา 2 เท่าเป็น 2 ใบ แล้วก็ระดับอวสานเพิ่มมาอีก 2 เท่าเป็น 4 ใบนะครับผม ซึ่งตั๋วเนี้ยเราสามารถหาได้จากตัว Cash Shop นั่นเองครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่หน้า Cash Shop แล้วก็เข้าไปที่ไอเทมรายวันนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เห็นไหมครับ ด้านซ้ายบนแพ็กเกจตั๋วเข้าป่าจันทร์ขจี ขายอยู่ในราคา 100 เพชรฟ้านะครับผม วันหนึ่งสามารถซื้อได้ 5 ครั้ง และเมื่อเรากดซื้อ 1 ครั้งเนี่ย เราจะได้ตั๋วเข้าป่าจันทร์ขจีมา 3 ใบ แล้วก็เหรียญเงิน 30 เหรียญนะครับผม ไอ้ตัวป่าจันทร์ขจีเนี่ย วันหนึ่งมันเข้าได้ฟรี 2 รอบมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ขัดสนเรื่องเพชรหรืออะไรเงี้ย แนะนำว่าซื้อให้ครบ 5 ครั้งทุกวันนะครับผม เพราะมันเป็นกิจกรรมที่ของแลกค่อนข้างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปดูของแลกอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาที่หน้านี้นะครับ มันก็จะมีตัวกิจกรรมนี้อยู่ 3 รายการเนาะ ที่ใช้เหรียญแรกก็คือจันทาสีทอง จันทาแสงเงิน แล้วก็จันทาสีเลือด ซึ่งจันทาสีทองเนี่ยก็คือเอาเหรียญเงินมาแลกของ ส่วนจันทาแสงเงินก็คือ จันแสงเงินนี่ไม่จันทาแสงเงิน จันแสงเงิน ขอโทษครับ จันแสงเงินก็คือเอาเหรียญเงินมาแลกของ ส่วนจันสีเลือดก็คือเอาเหรียญทองแดงมาแลกของนั่นเองนะครับผม ส่วนของที่น่าได้เนี่ยให้ทุกคนมาดูเองได้เลยนะ ถ้าผมแนะนำนะ ก็เอามันทุกอันนะ มันน่าได้ทุกอัน แต่ทีนี้การได้รับเหรียญที่จะมาแลกของต่อวันเนี่ย มันมีจำกัดเนื่องจาก สิทธิ์ในการเข้าเล่นป่าจันทร์ขจีมีจำกัดวันหนึ่งฟรี 2 ครั้งแล้วเราก็ซื้อตั๋วได้เพิ่มอีกเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 15 ใบใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผมไม่มั่นใจว่าเหรียญที่เราหาได้เนี่ยมันจะเพียงพอต่อการแลกกันไหมแล้วเราจะต้อง ไปหาเหรียญเพิ่มซึ่งวิธีในการหาเหรียญเพิ่มเนี่ยนอกจากเราจะซื้อตั๋วมาเข้าดันเพิ่มแล้วเนี่ยเรายังสามารถรับเหรียญเพิ่มได้จากเครื่องประดับกิจกรรมเป็นเครื่องประดับพิเศษนะที่มีเฉพาะกิจกรรมนี้เท่านั้นซึ่งก็จะมีตั้งแต่ระดับตำนานโบราณและก็วีรชน นอกจากเครื่องประดับมันจะ drop ใน dungeon ป่าจันทร์ขจีเนี่ยเราสามารถเอาเหรียญมาแลกกล่องเครื่องประดับอย่างตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอย่างที่ผมแลกไปเนี่ยเป็นแลกเครื่องประดับระดับตำนานนะครับผมสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสร้อยเป็นแหวนหรือเป็นตุ้มหูนะครับผมซึ่งเครื่องประดับเนี่ยมันจะบวกความสามารถคือเมื่อเราจบ dungeon ป่าจันทร์ขจีเนี่ยมันจะให้เหรียญ additional เพิ่มเลยเพิ่มมาพิเศษจากที่ ตัว dungeon มัน drop นะครับผมส่วนหน้าตาเครื่องประดับเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูผมมีอยู่ สักครู่นะครับ เห็นหน้านี้ไหมเครื่องประดับผมจะมีอยู่3ชิ้น ซึ่งผมบอกเลยว่าผมโชคดีมากลงระดับอวสานแล้ว drop เครื่องประดับระดับตำนานมา1ชิ้นแล้วผมก็ไปแลกมาอีก1ชิ้นรวมเป็นทั้งหมดผมได้ตำนานมา2ชิ้นนะครับผมแล้วผมก็เอาเหรียญไปแลกโบราณอันนี้มาอีก1ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าระดับโบราณมันบวกอะไรบ้าง ให้ดูที่ option ของเครื่องประดับตรงนี้นะครับผมเห็นไหม เมื่อจบ dungeon เนี่ยมันจะเพิ่มรางวัลเหรียญ dungeon กิจกรรมอีก40เหรียญนะครับแล้วตอนนี้ผมมีระดับตำนานอยู่2เหรียญก็เป็น80เหรียญแล้วนะแล้วผมมีระดับโบราณอีก1เหรียญเพราะฉะนั้นในการจบ dungeon 1ครั้งเนี่ยนอกจากที่ผมจะได้เหรียญจากกิจกรรมนั้นๆของมันแล้วเนี่ยผมจะได้เหรียญบวกเพิ่มไปอีกครั้งละ100เหรียญนะบอกเลยว่าได้โคตรเยอะแล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะแลกของได้หมดจนจบกิจกรรมนะครับเพราะว่าเหรียญมัน drop เยอะมาก แต่สำหรับใครนะที่กลัวว่าจะได้เหรียญมาไม่พอที่จะแลกของในกิจกรรมทางตัวเกมก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครับซึ่งมันจะต้องใช้ ถูกต้องครับบัตรเครดิตในมือ อย่างที่ผมโชว์ให้ดูนะเป็นหน้า cash shop มันจะมีแพ็กเกจเหรียญจันทราทองอยู่นะครับขายในราคา 1,000 เพชรฟ้าสามารถซื้อได้ 20 ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าก็สามารถซื้อได้ 20 ครั้งในรอบกิจกรรมมาแล้วครับซึ่งในกล่องในแพ็กเกจเนี้ยมันก็จะให้เหรียญจันทรา30 เหรียญแล้วก็กล่องสุ่มมาอีก1กล่องซึ่งเจ้ากล่องสุ่มนี้เนี่ยมันก็จะ drop สุ่มออกเหรียญจันทราสีทองเนี่ย100-500 ชิ้นหรือไม่ก็โทปัส 1,000 ชิ้นหรือไม่ก็ลูกแก้วโซลิงเกอร์เนี่ย10 ชิ้นหรือถ้าใครโชคดีจริงๆนะได้ไข่ดึกดำบรรพ์ไปเลยระดับโบราณกับตำนานถ้าได้ตำนานถือว่าดวงดีมากนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันไปนะ ผมมีอะไรจะแนะนำอย่างหนึ่ง ถ้าใครคิดจะลง dungeon ป่าจันทร์ขจีนะ แนะนำว่าให้ลงระดับสูงสุดหรือว่าระดับอวสานนั่นเอง เพราะว่ามันจะ drop เหรียญทองแล้วเหรียญทองนั้นน่ะ เราสามารถเอาไปแลกเป็นเหรียญเงิน แล้วก็เอาเหรียญเงินไปแลกเป็นเหรียญทองแดงได้ นั้นหมายความว่าถ้าคุณลงระดับอวสานเพื่อเอาเหรียญทองมา คุณสามารถเอาไปแลกของได้ทุกกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นจันทาทอง จันสีเงิน หรือว่าจันสีเลือดนะครับผม โอเคครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ใครอยากรู้ technique อะไรหรืออยากให้ผมไปรีวิวอะไรเงี้ยบอกกันมาได้เลยนะ ทางด้านล่างคอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งต่อไปผมจะมารีวิวให้ดูว่าสิ่งที่คุณอยากรู้นั่นนะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ